ตามที่หลายคนทราบนะครับเรื่องของคดีของน้องแตงโมเนี่ยก็คือขึ้นอยู่ในชั้นศาลนะครับตรงที่ว่าศาลกำลังจะพิจารณายังไงต่อไปซึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยานี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้นะครับศาลก็มีการนัดนะครับนัด พร้อมหรือยังไงเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีครับจะมีทิศทางไปทางไหนเราก็คงจะต้องมาอัปเดตกันนะครับแต่ก็อย่างที่รู้ว่าคดีของน้องนะเป็นที่น่าจับตาเป็นที่ เรียกว่าทุกคนนะจับจ้องจับตาว่าคดีจะเป็นยังไงแล้ว คดีศาลจะว่ายังไงนะครับในการเรื่องของสำนวนที่ทำมาจากความเข้าใจของประชาชนว่าสำนวนที่เจ้าหน้าที่ทำมามันผิดเพี้ยนมันไม่ตรงมันยังไงก็เดี๋ยวรอดูเรื่องของศาลอันนั้นก็คือเป็นขบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไปตามขบวนการยุติธรรมแล้วก็ตอนนี้ก็มีประชาชนนะครับหลายๆคนที่ยังติดตามคดีนี้ก็มีข้อมูลนะครับที่เอาออกมานะครับข้อมูลเก่าๆข้อมูลใหม่ข้อมูลนู้นก็ออกมาเรื่อยๆนะครับตาม ที่เราเห็นอยู่ในโลกโซเชียลซึ่งมันเป็นคดีที่ทุกคนให้การติดตามและทุกคนยังติดตามอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดนี้อย่างที่เราทราบมาว่าคดีนี้นะครับใช้ทนายเปลืองมากนะครับใช้ทนายเปลืองมากก็คือใช้ทนายทั้งหมดก็คือประมาณ สามสี่ คนล่าสุดนี้ที่เราทราบอยู่ก็คือที่เราทราบๆกันนะตามข่าวต้องบอกก่อนที่เราทราบตามข่าวเนี่ยคนที่เป็นทนายให้กับฝั่งคุณแม่หรือทนายของฝั่งผู้เสียหายเนี่ยก็คือที่ท่าน ทนายชนบทสุภศรีนะครับท่านทนายชื่อท่านชนบทสุภศรีก็คือเป็นทนายตามที่เราทราบข่าวนะครับว่าเป็นทนายให้คุณแม่แต่ล่าสุดนี้ล่าสุดนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งท่านชนบทสุภศรีหรือทนายชนบทเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความหนึ่งนะครับลงในเพจกฎหมายชนบทโพสต์ว่า ว่าจะไม่พูดถึงเพราะคดีของน้องแตงโมอยู่ในอำนาจศาลแล้ว วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้คอยดูว่าผมและทีมงานทนายฟาร์มจะได้อยู่ต่อหรือไม่ครับ อ่าอันนี้คือข้อความที่อ่าท่านอ่าทนายชนบทสุภศรีเนี่ยเป็นคนโพสต์เมื่อประมาณสักชั่วโมงที่แล้วที่ผมผมเพิ่งมาเห็นเนี่ยก็คือว่าโพสต์เมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็คงต้องติดตามยี่สิบเอ็ดกันยานี้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นและทำไมท่านชนบทสุภศรีนะครับท่านทนายชนบทสุภศรีเนี่ยถึงได้โพสต์ข้อความนี้อ่ะเดี๋ยวย้ำอีกครั้งนึงนะครับที่ท่านทนายชนบทสุภศรีเป็นคนโพสต์เอาไว้ว่าว่าจะไม่พูดถึงเพราะคดีของน้องแตงโมอยู่ในอำนาจศาลแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้คอยดูว่าผมและทีมงานทนายฟาร์ม จะได้อยู่ต่อหรือไม่ครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นอัปเดตข่าวล่าสุดจากนะครับทนายฟาร์มฝั่งของผู้เสียหายหรือทนายฝั่งฝั่งของคุณแม่เนี่ยนะครับได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับตามข่าวว่าท่านชนบทสุภศรีเป็นทนายของคุณแม่ก็คงต้องติดตามคดีนี้กันต่อไปนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับกันยาสองห้าหกห้าเราก็คงจะรู้นะครับว่าศาลจะว่ายังไงและมีทิศทางไปทางไหนก็ติดตามกันต่อไปครับผม